ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาพามาดูชุดเซ็ต costume ระดับสีแดง อีกขั้นของ Ragnarok เรียกได้ว่าพระเจ้าเหนือพระเจ้าเลยก็ว่าได้ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ เพื่อนๆรู้หรือยังครับว่าณตอนนี้ Ragnarok Origin เนี่ยเขาแลกชุดระดับ Mythic ได้แล้วนะ เป็นชุด costume สีแดง ชุดเซ็ต costume ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยก็จะมีออร่าด้วย อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไม่ครบเซตเนี่ยก็จะไม่มีออร่าให้นะ เรียกได้ว่าก็เดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนส่วนไหนออกก็จะไม่มีออร่าให้ หลักๆก็จะมีเซตสโกกุน Blessing กับอวิสตา Blessing ซึ่งทั้งสองชุดนี้นะครับเราสามารถแต่งเสริมเติมสีได้ด้วย ถ้าเราเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเงิน มีออร่าของ Angel นะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนสีก็ต้องใช้ขวดน้ำยาเปลี่ยนสีแบบนี้ สอง ขวด แต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับการที่เราจะได้ชุดมา เราจะได้รับจากไหน เราจะได้รับจากการไปซื้อที่ร้านค้า Mystic Shop เขาก็จะอยู่ที่พอนเทล่านะครับ ตรงกลางเมืองแบบนี้ เดี๋ยวผมกด เอ็น พี ซี ให้ดูนะ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่ตัวนี้เลยครับ หลังจากที่เรากดเข้ามา เขาก็จะมีให้เลือก สอง เมนูนะครับ เมนูแรกจะเป็นการแลกซื้อชิ้นส่วนชุด ในแต่ละชิ้นส่วนก็จะใช้เกสคริสตัลไม่เท่ากัน ส่วนหัวก็จะใช้เกสคริสตัลหนึ่งร้อย ส่วนหน้ากากก็จะใช้ เจ็ดสิบห้า ส่วนปากก็จะใช้ เจ็ดสิบห้า ส่วนปีกจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และส่วน costume หลักก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยกันนะครับ ทั้งสองเซตก็จะเป็นแบบนี้จะใช้ของเท่ากันหมด แตกต่างกันที่รูปทรงหลักๆนะครับ ในส่วนของเกสคริสตัลเราสามารถหาได้จากไหน หาได้จากการไปเปิดสุ่ม Mystic Crystal Gacha ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องไปสุ่มเอาที่ร้านค้าแบบสุ่ม แต่ถ้าเราจะซื้อแบบเกสคริสตัลเลยนะครับ เราสามารถเข้าร้าน Nearberry Shop หรือ skin แฟชั่นจากตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาก็จะอยู่อันแรกเลยหนึ่งเกสคริสตัลนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนียเบอรี่ด้วยกัน ในกรณีที่เราจะซื้อแค่ส่วนหัวมันจะใช้ หนึ่งร้อย เกสคริสตัลใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนียเบอรี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญ หรือประมาณหมื่นกว่าบาทนั่นเองนะครับ แต่จากที่ผมไปลองดูถ้าเราจะเอาครบ ห้า ชิ้น มันจะใช้อยู่ประมาณ ห้าร้อย เกสคริสตัล ถ้า ห้าร้อย เกสคริสตัล เราก็ต้องใช้เนียเบอรี่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าตีเป็นมูลค่าเงินที่เราต้องเติมเป็นเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญ ถ้าตีว่าเติมหักโดยตรงจากทางเกมนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราเติมผ่านร้านค้าเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าอยากจะเติมถูกนึกถึง PowerPay นะครับ เติมถูกกว่าเติมเอง สี่หมื่น กว่าบาทก็จะได้อยู่ที่ ห้า ชิ้นด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะเก็บทั้งทีเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บ สอง ชุดนะครับ สอง ชุดเซต โดยรวมแล้วก็อยู่ประมาณ เก้ ก้าหมื่น เป็นปกติ และด้วยความที่ว่าเป็นชุดเซต mythic นะครับเขาก็จะมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ออฟหลักของเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่เวลานั้นเราสามารถเอาชุดแฟชั่นอื่นๆเนี่ยมาใส่เพิ่มค่า status เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหลังจาก แปดสิบ รู้สึกว่าจะบวกชุดเซต costume ได้อีกต่างหาก ถ้าเป็นส่วนหัวนะครับพื้นฐานแล้วเขาก็จะบวก P Attack ให้ สิบ M Attack ให้ สิบ แล้วก็ Max เอส พี ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนหน้านะครับก็จะบวกเหมือนกันเนาะ ส่วนปากก็จะบวกเหมือนกัน ส่วนปีกนะครับก็จะบวกเหมือนกัน แล้วก็ส่วนลำตัวเนี่ยจะบวกให้ใกล้เคียงกัน แต่เพิ่มเติมเลยก็คือจาก สิบ ก็จะเป็น สิบห้า แล้วก็ Max เอส พี เนี่ยจะเพิ่มให้เป็น สองร้อย และนอกจากนี้เขายังมีผลของชุดเซตด้วย เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้นนะครับก็จะบวก Strength สาม Int สาม Dex สาม Wis สาม Luck สาม แล้วก็ ห้า ชิ้นนะครับก็จะบวกความเร็วในการโจมตีให้ สาม Fixing Time ลบห้า แล้วก็ Physical Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Magic Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อีกชุดเซตหนึ่งนะครับก็จะบวกค่า status ให้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ในส่วนของค่า status นะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Set Effect นะครับก็จะเหมือนกันอยู่ดี <laughs> ไม่ได้แตกต่างกัน หลักๆเลยก็คือถ้าเราจะใส่ทั้งทีนะครับเราก็ควรที่ต้องใส่ให้ครบเซตงั้นเราจะไม่มีออร่าของชุดเซตนะครับก็เตรียมไว้เลยประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นอกจากนี้การที่เรามีชุดเซตเนี่ยก็ยังจะได้รับเหรียญหรือในส่วนของ Collection Book ตรงนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้ใส่ครบเซตจะได้รับเหรียญตรงนี้เลย Mythic Coin สี่สิบ อีกเซตหนึ่งถ้าเรารวบรวมได้ครบก็จะได้ สี่สิบ เช่นกัน แล้วก็ถ้าเปลี่ยนสีครบทั้งสองเซตนะครับก็จะได้เหรียญเพิ่มเติมอีก สี่สิบ โดยรวมแล้วนะครับเหรียญเราจะได้ตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ด้วยกัน แต่ถ้าเป็น normal set เนี่ยเราจะได้แค่ สิบ นะครับ ซึ่งเหรียญ Mythic Coin เราสามารถเอาไปทำอะไรได้ เราสามารถมาแลกของในร้านค้าตัวเดิมได้เลยนะครับ เป็นเมนูที่ สอง ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ จะมีแบบ หนึ่ง แล้วก็แบบ สอง นะครับ <laughs> ของแต่ละชุดเซตโอ้เรียกได้ว่าเอาเรื่องนะ แล้วก็จะมีกรอบโปรไฟล์นะครับแบบนี้ไม่มีข้อจำกัดอะไร ไม่มีข้อจำกัดในส่วนของเลเวลด้วย แต่ก็แต่ละอย่างหลักๆ ก็จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญกรอบโปรไฟล์ก็ใช้ สามสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของส่วนหัวจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญด้วยกันนะครับ อันนี้อีกอันนึงก็จะเป็นส่วนหัวเช่นกัน ก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับดังนั้นในส่วนนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มคะแนนก็คงแลกส่วนหัวแล้วมั้ง ถ้าจะเพิ่มความเท่ก็ต้องรูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปเปลี่ยนคัดสรรตามที่เรามีหรืออยาก แต่ส่วนเท่ไหมมันก็แตกต่างอ่ะ เอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ เพราะว่ากรอบโปรไฟล์อื่นเนี่ยมันดูเท่มากกว่าอีกนะครับ ถ้าทำกระพริบหน่อยนะ น่าจะ work ไหนๆของก็ราคาเดือดขนาดนี้แล้วนะครับดังนั้นในส่วนของ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำชุดเซตในราคา ห้าหมื่น ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะสำหรับชุด Mythic Costume สามารถไปโดนกันได้สำหรับ สอง ชุดเซตและก็ไปเปลี่ยนสีเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดือดเกิน